แกะยากบ่ได้เบิ่งนั่นแหละแกะยากหลาย หัวมาดีโพดเป็น get the มัน มันทิ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแชมป์โชว์สกิลครับผมส่วนวันนี้นะครับผม นี่ครับผมก็ได้มาครับ กล่องสุ่มนะครับผมก็เป็นกล่องสุ่มจากเพจบ้องปาร์ตี้นะก็ขั้นต่ำในราคาห้าร้อยนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่ามันจะมีอะไรอยู่ด้านในผมอยากรู้มากเลยผมคือมันตื่นเต้นมากครับผมนี่เป็นกล่องสุ่มครั้งแรกนะครับผมในช่องเราเลยนะนี่กล่องสุ่มครั้งแรกเลยเดี๋ยวมาดูว่าครั้งแรกเราจะได้อะไรผมโคตรตื่นเต้นเลยอะ ค่อยแกะแล้วกัน มีอะไรอยู่ด้านในนะ มีหยังอยู่ข้างในนะ นั่นมันแมนหมูปะเนาะอยู่ข้างในมันแมนหมูปะเนาะเปิดออกมาเป็นลูกหมูแลนออกมา มีอะไรนะ สงสัยมันไม่ใช่ลูกหมูมันเป็นลูกวัวเพราะมันเป็นเนื้อ โอ๊ย เบาๆเบาๆผมเบาๆที่สุดคือต้องแบบเบาๆที่สุด มาครับ จริงๆอ่ะผมก็อยากเป็นคนชอบแบบอะไรลุ้นอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะ ถ้าอยากให้ทำคลิปประมาณนี้เยอะก็ทักมาบอกผมเยอะนะครับผม เออไม่ใช่ทักมาบอกทุย กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมมาแล้วครับนี่ครับ มาดูกันครับ ว่าจะเป็นอะไรอยู่ด้านใน ผมจะผมจะเอาขาชันไว้ แล้วจะเปิดแบบสู้ชีวิตเฮ้ยอันดับแรกผมเห็นแล้ว อ่านี่เลยสติ๊กกี้ครับเป็นสติ๊กเกอร์นะครับผม
Okay.
อ่าสวยด้วยครับผมเป็น get the มัน มันทิ เนี่ยโอ้แต่เท่ครับสี่สองศูนย์ด้วยผม เอฟ ซี ชอบชอบชอบครับอันแรกครับอย่างแรกของเรา แล้วก็มี ห่อด้วย <laughs> หนังสือพิมพ์ ไอ้บ่มีอย่างเลยเออไม่ใช่ ทุกคน มาแล้วทุกคน มีอะไรอยู่ด้านในไหมนะนี่มันอะไรคนนี้มันอะไร ขออนุญาตนะผมขอแกะดูอุ๊ยอันนี้อันนี้เก็บไว้ก่อนอันนี้เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะ แต่อันนี้น่าจะเป็น อะไรวะผมดูก่อน โอ้ไกเดอร์ครับ อ่าโอ้นี่เท่เลยนี่เหมาะเจาะมือเลยนี่ แงดแงดแงดเลยนี่ โอ้เอาเรื่องเว้ยเท่ว่ะเออเดี๋ยวผมค่อยไปศึกษาใช้เดี๋ยวดูดูครับมันมีอะไรอีกครับในกล่องนี้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อุ้ยมีมีด้วยฮะ <laughs> เป็นเอ่อสายพันธุ์บูเจเลโตนะครับผมก็เป็นไฮบริดนะครับ
Okay.
ว้าวหนึ่งแกรมหนึ่งแกรมนะครับหนึ่งแกรมเขาส่งมาให้เราอู้ขอบคุณมากครับโอ้ย แจ๋วแจ๋วเลยแจ๋วเลย โอ้ยมีอีกอย่างอีกวะเนาะหมดหรือยังนะโอ้ยอ่าเอาหมดแล้วหมดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวมาดูกันอันสำคัญของเราก็คืออะไร ไงเนี่ยเนี่ยอันนี้สำคัญของเราคืออะไร ก็ เราก็ไม่ไม่ได้สั่งในราคาที่สูงนะครับก็ขั้นเริ่มต้นห้าร้อยบาทนะครับผม สั่งกันได้นะครับเดี๋ยวดูของผมนี่อหย่างวะ ไอ้เดาผมว่าห่อมาดีขนาดนี้น่าจะเป็นใช่แล้วแหละน่าจะเป็นมิสเตอร์บองนอนรออยู่ข้างใน แกะยากไม่ได้เบิ้งนั่นแหละแกะยากหลาย ห่อมาดีโพด ห่อมาดีจริงๆครับผมขอบคุณนะครับทางเพจที่ห่อมาให้อย่างดีเลย ถูเบิ้งเอา อ๋อ อ่า เนี่ยว่ะ เอาเตาะครับได้ เจ้าหนูเอาเตาะมาหนึ่ง ว้านี่ขนาดเป็นแบบ กระทัดรัดน่ารักน่ารักน่าชังนะครับนี่ โอเคครับผมในกล่องของผมก็มี ได้มา อ่าครับผมนี่มีนี่ครับ เนี่ยก็เป็นอ่าบูเจเลโต้นะครับผมก็ขอบคุณครับผมแล้วก็นี่มีนี่ด้วยครับผมสติ๊กเกอร์นะครับผมแล้วก็เป็นไกเดอร์ครับนี่ครับผม ขั้นต่ำห้าร้อยบาทนะครับผม จะหอมมากเลยครับตอนนี้คือเดี๋ยว ต้องขอตัวไปเช็คของหน่อยซะแล้วนะครับเช็คก่อน โอเคครับผมทุกคน สำหรับวันนี้วาจาใดไม่สุภาพก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผมปกติม้าจะเร็วกว่าลาแต่วันนี้ต้องบอกว่าลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับใครนะครับผมยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม อยากให้สุ่ม อะไรอีกโดยที่ไม่ใช่สุ่มไก่นะครับผมคอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบาย ว้าวว้าว